สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบเสพดราม่าด้วยนะครับ วันนี้ผม ginga review จะมาอธิบายให้เข้าใจกันง่ายๆแล้วกันว่าทำไมต้องดราม่า เรื่องนี้มีต้นเหตุมาจากโรเซ่แบล็คพิงค์ cover เพลง Slow Dancing in a Burning Room ของจอห์นเมเยอร์ ทำให้คุณจอห์นส่งกีตาร์พร้อมลายเซ็นมาให้ จากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้เป็นไวรัลดังในอินเทอร์เน็ตอย่างแรงเลยครับ มีคนแสดงความคิดเห็นมากมายกันเลยทีเดียว ในบ้านเราก็มีนักร้องออกมาทวิตเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันครับผม นั่นก็คือคุณแม็กเจนมานะ โดยทวิตว่า จอห์นเมเยอร์ส่งกีตาร์สีชมพูให้น้อง แต่พี่ขอส่ง location ได้ไหม แน่นอนครับ หลังจากที่เฮียแกเขาทวีตแบบนี้ไปก็มีเฟม twitch หลายคนไม่เห็นด้วยต่อการกระทำดังกล่าว และต่อว่าการกระทำครั้งนี้ของคุณแม็กในเชิง ไม่เห็นด้วยเยอะจนแคทดัมเอาไปทำข่าว และมีคนแสดงความคิดเห็นกันหลากหลาย แน่นอนว่ามีคนแสดงความคิดเห็นส่วนหนึ่งว่าทำไมต้องดราม่า นั่นก็เพราะว่าการโพสต์ชวนผู้หญิงมาที่ห้องนั้นไม่สุภาพอย่างแรงเลยนะครับ ถามว่าทำไม อันนี้ผมไม่ได้หัวโบราณนะครับผม แต่เพราะว่าการทำแบบนี้แสดงให้เห็นว่าคุณเห็นผู้หญิงเป็นแค่วัตถุทางเพศ ผมเป็นคนเปิดกว้างนะครับผม แต่ถ้าในอนาคตมีแฟนคลับผู้หญิงมาเม้นแซวว่าอยากชวนผมไปที่ห้องของตัวเอง ผมก็ไม่ชอบใจนะผม เพราะว่าไม่มีใครชอบหรอกครับผมที่โดนเอาไปทำเป็นวัตถุทางเพศแบบนี้ คือถ้าแซวกันว่าชวนไปเล่นคอนเสิร์ตด้วยกันเนี่ย ผมว่าเหมาะสมกว่า อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะผมว่าการเล่นมุกทางเพศนั้นมันไม่ดีครับ เพราะว่าถือว่าไม่มีมารยาทและไม่เคารพฝ่ายตรงข้าม หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆ คุณแม็กเขาก็ออกมาขอโทษเรียบร้อยแล้วผม ถือว่าพอให้อภัยได้ แล้วก็ผมพร้อมที่จะให้โอกาสเขา แล้วก็ทุกคนก็ควรจะให้โอกาสเขาด้วยนะครับผม เอาแล้วผมวันนี้ผมขอพูดแค่นี้นะผม ใครไม่พอใจก็เชิญด่าผมได้เต็มที่เลย ก่อนจะจากกันไป อย่าแซวผู้หญิงในเชิงชู้สาวเด็ดขาดครับ